เยอะอยู่ใช่ไหม
กินในร้านก็ได้มั้ง โอ้ อุ้ยปลาหมึกตัวเบ้อเร่อเลย โอ้กุ้ง อันนี้ปลาหมึก อันนี้ปลาหมึก อันนี้กุ้ง อันนี้ของต่างๆจ้า มันต้องเอาตัวนี้ไปก่อน ติด นะคะ แม่ค้าลูกค้าหลายขนาดเลยสูง <laughs>
พอดีไอ้ผู้ซอยมันออกสองคน
อ๋อจ้ะ
แยกส่งเนี่ยยาก
อันนี้กุ้งจ้า
นั่นออกทัน เตรียมของไว้แล้ว ไฟก็ติดแล้ว
อันนี้เป็นไอศครีมจ้า ของต่างๆจ้า